อันนี้ทดสอบเครื่องดัดเหล็กนิมุตนะครับสามสิบสองมิล ไฟบ้านนะครับ นี่ทดสอบดัดเหล็กเก้าสิบนะครับ เหล็กยี่สิบห้ามิลนะครับ ดัดง่ายนะครับนิ่งเงียบนะครับ ได้แล้วพี่ทีเดียวพอ สีไม่ได้ทำให้นะครับพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ สภาพภายนอกครับล้อใหม่นะครับสี่ล้อ ภายในนะครับ ลูกดัดอันอ้วนนะครับ ภายในยังใหม่ยังสวยนะครับมอเตอร์ใหม่กริบเลยนะครับ ถ่ายไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามืด สวยแน่นอนครับตัวนี้ สวิตช์ใหม่นะครับ อ่ะลองดัด ร้อยแปดสิบ อืม เก้าสิบใช้เท้าก็มีนะ อ่าโอเคครับผม